Holysai
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้ครับเราจะมาพบกับ ONIX Overture XM ห้า เครื่องเล่นเพลงตัวแรง ทั้งในด้านกำลังขับและคุณภาพเสียง รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่คุ้นเคยกับแบรนด์ Onix โดยแบรนด์นี้ครับก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าที่เมืองไบรตันประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่คว่ำวอดในวงการไฮไฟและได้วางขายสินค้ามากกว่า ยี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก และล่าสุดได้จับมือกับแบรนด์ Carling ร่วมกันผลิตสินค้าระดับ high-end ภายใต้แบรนด์ Onix Onix Overture XM ห้า เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงรุ่นแรกจากทาง Onix ที่ดึงเอาประสบการณ์การผลิตเครื่องเล่นเพลงระดับ Hi-Fi และได้ทำการพัฒนาจนมาเป็น ONIX Overture XM ห้า ที่ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ นักฟังเพลงทั้งไทยและต่างประเทศอย่างมากมายจนเรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงที่น่าจับตามองอีกหนึ่งรุ่นในปีนี้ โดยเฉพาะสเปคที่ไม่ธรรมดา ซึ่งทาง Onix ได้เลือกใช้ชิป DAC คุณภาพระดับ High-End จากทาง Sabre ในรหัส อี เอส เก้าศูนย์สามเก้า Pro เป็นชิป DAC สเตอริโอคุณภาพระดับ สามสิบสอง บิต ที่มักจะใช้กับเครื่องเสียง และอุปกรณ์บันทึกเสียงระดับมืออาชีพ ซึ่งตัวชิปครับเขาจะสามารถถอดรหัส เอ็ม คิว เอ ในระดับ Master ได้อีกด้วย โดยจะทำงานร่วมกับชิป AMP คู่ ในรหัส ที พี เอ หกหนึ่งสองศูนย์ ทำให้รองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในระดับ พี ซี เอ็ม เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง รวมไปถึงทาง Onix ได้ทำการพัฒนาระบบ เอฟ พี จี เอ ขึ้นมาเอง ทำให้จัดการสัญญาณดิจิตอลในตัวเครื่องได้อย่างราบรื่น บวกกับประสิทธิภาพของชิป XMOS เอ็กซ์ ยู สามหนึ่งหก ทำให้รองรับการใช้งาน ยู เอส บี DAC ได้อย่างมีคุณภาพ แถมตัวเครื่องยังรองรับการเชื่อมต่อไร้สายไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi รวมไปถึง Bluetooth ห้าจุดสอง ที่จะทำหน้าที่เป็นทั้งตัวรับสัญญาณและตัวกระจายสัญญาณ แถมยังรองรับ codec ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ ซี เอส บี ซี เอ พี ที เอ็กซ์ เอช ดี เอ พี ที เอ็กซ์ และ แอล แดก โดยในส่วนของการออกแบบ ONIX Overture XM ห้า ตัวเครื่องเขาจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี ซี เอ็น ซี มาพร้อมหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบสัมผัสขนาด สาม นิ้ว ด้านล่างหน้าจอครับเขาจะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมการเล่นเพลงและปุ่มมัลติฟังก์ชัน โดยตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมกับช่องหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรและแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตรรวมไปถึงปุ่ม knock ที่จะทำหน้าที่เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง และเปิดปิดตัวเครื่องภายในปุ่มเดียว โดยตัวเครื่องจะรองรับการปรับระดับเสียงได้ สอง ระดับ Low และ High โดยในช่องหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรจะให้กำลังขับสูงสุดที่ สามร้อยสิบ มิลลิวัตต์ และช่อง balance สี่จุดสี่ จะให้กำลังขับสูงสุดถึง หนึ่งพันหกสิบเก้า มิลลิวัตต์ ทำให้รองรับการใช้งานกับหูฟัง ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กอย่าง In-Ear Monitor หรือหูฟัง Headphone ที่มีกำลังขับสูงๆ ก็ใช้งานได้แบบสบายๆ โดยด้านบนของตัวเครื่องครับจะมาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับเชื่อมต่อ และใช้งานในรูปแบบ ยู เอส บี DAC มาพร้อมกับช่องเสียบ micro เอส ดี card ที่จะรองรับ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์ โดยน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม โดยเจ้าตัว เอ็กซ์ เอ็ม ห้า นี้นะครับจะมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Onyx ที่ออกแบบหน้าจอให้ใช้งานได้ง่าย วิธีการลงเพลงก็เพียงแค่เราเอาเพลงที่อยู่ใน micro เอส ดี card เสียบเข้าช่องการ์ด จากนั้นทำการสแกน เท่านี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้ว โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลามาแกะกล่อง Onix Overture เอ็กซ์ เอ็ม ห้า เรามาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง แล้วเมื่อเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง เอ็กซ์ เอ็ม ห้า อยู่ทางด้านใน เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ เมื่อได้ลองจับตัวเครื่องครับ ความรู้สึกแรกเลยคือ ตัวเครื่องออกแบบมาได้พอดีมือ น้ำหนักกำลังดีพกพาได้แบบสบาย และจุดที่ผมชอบเลยคือการออกแบบหน้าจอและปุ่มควบคุมอยู่ด้านล่าง ทำให้เราสามารถใช้งานภายในมือเดียวได้แบบสบายๆ แถมยังมีปุ่มหนอกเพิ่มลดเสียงอยู่ทางด้านล่างตัวเครื่อง ทำให้ใช้งานได้อย่างสะดวก และในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีฟิล์มกันรอยหน้าจอให้ สอง ชุด สาย ยู เอส บี ซี สำหรับเชื่อมต่อ หนึ่ง เส้น คู่มือการใช้งาน ใบรับประกัน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Onix Overture เอ็กซ์ เอ็ม ห้า แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น ในส่วนของแนวเสียง Onix Overture เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการปรับจูนทำออกมาได้อย่างลงตัวมากๆ เนื้อเบสมีมวล กระชับ แน่น Impact แรงปะทะเรียกได้ว่าจัดเต็ม ลงได้ลึก speed เบสไว มวลของเนื้อเบสไม่หนาจนเกินไป ทำให้รู้สึกสนุกเมื่อฟังเพลงที่มีจังหวะ และในย่านของเสียงแหลมครับเขาจะดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะปลายเสียงเนี่ยลากไปได้ไกล มีความฟุ้งฟิ้ง และมีประกายที่รู้สึกได้อย่างชัดเจน ด้านเสียงร้องครับเขาจะมีความใสชัดเจน ออกในโทนอุ่น เนื้อเสียงกำลังดีไม่บางจนเกินไป โดยเฉพาะเสียงร้องของผู้หญิงครับที่ได้ความนุ่มหวานฉ่ำละมุน มีความเป็นธรรมชาติที่ชัดเจน รวมไปถึงเวทีเสียงที่มีความกว้าง สัมผัสได้ถึงรายละเอียดของฉากหลัง ทั้งในมิติและระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน โดยรวมครับผมรู้สึกว่า Onix Overture เอ็กซ์ เอ็ม ห้า เป็นเครื่องเล่นเพลงระบบปิดที่ทำการจูนเสียงได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะเพื่อนๆที่กำลังมองหาเครื่องเล่นเพลงที่ดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน และให้กำลังขับที่สูงไม่ว่าจะเป็นช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตร และแบบ balance สี่จุดสี่ จากที่ได้ใช้ตัวเครื่องฟังผ่านหูฟัง In-Ear Monitor และหูฟังแบบ Headphone เปิด volume ยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อเสียงที่ขับออกมามีความดัง และยังขับรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ผมถึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไม Onix เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ถึงได้รับความนิยมและเป็นกระแสไม่ว่าจะเป็นนักฟังเพลง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงตัวจบสุดคุ้มในเรทราคานี้ได้เลยทีเดียว หากเพื่อนๆสนใจแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทางทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว Onix Overture เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ